สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม SKYHILL <laughs> มาเริ่มกันเลยแล้วกัน นะครับผมไหนขอลองดู tutorial เอาไหม tutorial tutorial หน่อยละกัน ผมก็เพิ่งเล่นครั้งแรก <laughs> เกมที่แบบว่าราคาถูกมาก ไปดูครับ โอ้
I came to this
ฉันมาที่เมืองนี้สองสามวันเพื่อมาทำธุรกิจ ผมอ่านไม่ออกหรอกนะ
But
มันเป็นการเดินทางระยะสั้น
แต่เดี๋ยวจะแปลให้กันนะ
so why not spend a
แล้วทำไม ไม่ลองใช้เวลาสักสองสามวันอย่างมีสไตล์ดูล่ะ
อืม Sky Hill
นี่ค่ะกุญแจของคุณตามที่คุณสั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว Sky Hill
ห้องสวี ทที่ดีที่สุดของเรา
Hill Hill
พร้อมทิวทัศน์อันยอดเยี่ยมและระบบป้องกันทางชีวภาพล่าสุด
นี่กุญแจคุณนะครับ ออเดอร์ออเดอร์ลูกค้า มาแล้ว
สงครามใกล้ชนะแล้ว
เหมือนเราจะอยู่ชั้นบนนะเนี่ย
เราสมาพันธ์หมดหวัง รู้ไหมสิ่งต่างๆจะดีขึ้นก่อนที่จะแย่ลง
Things
ฉันคิดว่า
I just had no idea.
ฉันแค่ไม่รู้ว่ามันแย่แค่ไหน มีการใช้ขีปนาวุธในยุโรป
อืม
กรุณาอยู่ในความสงบและอยู่ในบ้านของท่าน
ข่าวว่าไงฮะ
เปิดระบบป้องกันทางชีวภาพในบ้านของคุณ และถ้าหากคุณไม่มีให้ไปที่ศูนย์พักพิงจากอันตรายทางชีวภาพที่ใกล้ที่สุดโดยตรงผู้หญิงและเด็ก คุณลูกค้ากรุณาอย่าออกจากห้องของคุณนะคะ
I rushed to the phone. I tried everything.
ฉันรีบกดโทรศัพท์พยายามทุกอย่าง
Police,
ตำรวจ เก้าหนึ่งหนึ่ง
nine one one,
แม้กระทั่งบริการของโรงแรม
even hotel service. Something
มีบางอย่าง
terrible
เลวร้ายเกิดขึ้นข้างนอก
was going on outside. When the screaming ceased,
เมื่อเสียงกรีดร้องหยุดลง สิ่งที่ฉันได้ยิน
I heard a satisfying,
ก็มีเพียงเสียงคำรามที่
hungry growling and the sound of flesh being torn apart.
หิวโหย และ เสียงที่ ถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ
And then
ฉันหิวและในที่สุดฉันก็ตัดสินใจจะออกไปข้างนอก
I slowly outside.
มันเป็นนรก แต่ฉันยอมถูกพวกมนุษย์กลายพันธุ์
It was hell.
ฆ่า
I would rather be killed by a mutant than slowly starve to death.
ดี กว่าอดตายอย่างช้าๆ ที่นี่ ฉันมีความ
I still have hope.
หวัง แปลมั่ว ฉันจะ ทำให้มัน
I'll make it out of here.
ออกไปจากที่นี่ อืม เรียบร้อยโหลดแล้ว อุ้ยเหมือนนิวเคลียร์จะลงนะ
เอาล่ะ เราต้องหาทางลงไปจากชั้น ที่เราลงมาโห เรามีอะไรกันบ้างนะตอนนี้ มีโต๊ะ โต๊ะนี้คืออะไรอะ How do crafting work โอเค ก่อนอื่นเราต้องลงไปดูข้างล่างก่อนนะไหมมันหิวมาก มันบอกมันหิวนี่ ต้องมี วี ไอ พี และแต่เรานอนก่อนไหมเฮ้ย นะ ทุกคนว่าไหม นอนสัก เฮ้ย ไม่ได้ นอนปุ๊บ หิว นั้นเราต้องลงไปก่อน ก็คือ เอ้ย ไม่ใช่ ถ้าเราหิวหมด หิวหมดคืออะไร <laughs> เลือดเราก็จะเสียนะ เสียเลือดสอง สองหยด ไป อ๋อ เวลาเราเข้าแต่ละห้องเราก็เสียหยด เสียไตรหยดดินะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ เสียหยดฟรีเนาะ ไป ถ้าแบบว่าผ่าน โอ้ นับเป็นห้องนะ enough empty empty คือแบบ โอ้โห หิวฟรีเลย แล้วเราอยู่ชั้นที่ เอาชิบหายแล้ว อะไรเนี่ย โอเค ลองสู้ก่อนแล้วกัน ซัดเลย เอ่อ ต่อยเลยครับพี่ ต่อยที่หัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อยที่ damage ที่จะได้รับใช่ไหม อันนี้คืออัตราต่อยที่หัว โอ้โห มิช โอ้ย โดนแล้วครับ เออ ไป โอ้ย โอเค เลือดมันมี ต่อยแขน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งที่ตัว เออ เจ็บนะ โอ้ย หน้าเราเริ่ม เริ่มเบียว เริ่มเบียวแล้ว เริ่มช้ำ เริ่มช้ำ เอาอีก เอาอีก งัดด้วยหมัดรุ่นๆ โอ้ย มิช โอ้ย แต่มันตีเราสี่เลยอะทุกคน เริ่มละ เออ แต่แข็งแกร่งไว้ แข็งแกร่งไว้ โอเค เราจะติดเชื้อไหมเนี่ย เออ การต่อสู้ อ๋อ ผมเหมือนจะได้มีดมานะเนี่ยทุกคน โอ้ย โอเค สามารถเปิดดูลิฟต์ได้นะครับ สวัสดีครับ มีอ่าฝ้ามีแต่เลือดเนาะ งั้นเราข้ามไปอีกห้องหนึ่งแล้วกัน อุ้ยแต่เลือดเราน้อยมากตอนนี้ ไม่มีอะไรเลย มีน้ำเปล่าหนึ่งขวด หิวข้าวมากเลย ลงไปหาข้าว เอาอีกแล้ว ถ้าเราแบบว่าไม่สู้ไหม I bet I can ไม่ได้ ถ้าไปไม่ได้ก็ต้องกลับขึ้นไปใช่ไหม โอเค กลับไปนอนก่อนได้ไหม โอเคครับทุกคนขอแบบว่าขออนุญาตพักผ่อน นอนสองชั่วโมง ไม่ได้ เสียเลือด อันนี้เยอะ อันนี้นอนหนึ่งชั่วโมงก่อนละกัน อ่ะ คืนนี้ก็ขอหลับปุ๋ย ตื่นขึ้นมาครับ ยังอยู่อีกเหรอ แก ฉันฟกช้ำขนาดนี้แกยังจะอยู่อีกเหรอ ฮะ เราต้องสู้ใช่ไหม โอเค ตีที่หัวเลย อือ ตีที่หัวมันเลย อืม มิช มิด อย่ามิดเยอะ เดี๋ยวมันจะไม่มิด โอเค เฮ้ย อะไรอ่ะ ผมเจอโน้ตนะ อันนี้ จากหน้ากระดาษไดอารี่ของสาวน้อยฉบับที่หนึ่ง ฉันหวังว่าจะไม่มีใครรู้ว่าฉันน่ะใช้ไดอารี่ไร้สาระนี่ ใครกันที่จะเขียนใส่ในกระดาษ เรามาที่นี่เพราะพ่อมีเรื่องโง่ๆที่ต้องทำ ในขณะเดียวกัน ฉันก็ถูกทิ้งให้อยู่แต่ในโรงแรมนี่ ทุกคนกำลังพูดถึงจุดจบของโลก และสิ่งเดียวที่ฉันคิดได้ก็คือ จะบอกให้ไมค์รู้ว่าฉันชอบเขาเมื่อกลับบ้านได้ยังไง ฉันสงสัยว่าฉันสามารถสั่งแชมเปญไปที่ห้องได้ไหม ฉันแค่อายุสิบแปดเอง ไม่รู้ซื้อได้ไหม ฝากให้คนตัดต่ออ่านให้ด้วยนะฮะ ไม่มีอะไรเลย มีอีกแล้ว อันนี้พอก่อนนะครับ จะตายเอา ขอลงไปข้างล่างหน่อย ผมเอาอีกแล้ว มันมี ผมเลือกโหมด hard หรือเปล่าเนี่ย ยังไงดีอะทุกคน แย่ละ คือมันไม่มีอะไรเลยไง <laughs> ทำไงดีอะ เฮ้ย แต่ว่ามันสามารถแบบว่าไหลลงไปได้เรื่อยๆ โอเค หนี หนีลงมา โอ้ย โอ้ย ตาย ทุกคนตาย เกมมัน เกมมันบังคับตายแน่เลย แย่แล้วทุกคน แย่ละ เราทำการแบบว่าวางแผนผิดพลาดนิดนึงนะทุกคน ผมว่าเราต้องเริ่มต้นใหม่นะ เริ่มต้นใหม่นะ ทุกอย่างจะได้ดีขึ้น แก มาเลย เออ เออ โอ้ย จะตายละ เออ เออ อ้าผมไม่สามารถลงไปชั้นล่างได้ normal tutorial ไม่ต้องแล้ว ไปเลยแล้วกัน อันนี้คือไอเทมที่เราสามารถแบบเอาไปได้เหรอ นี่ดีกว่า นี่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 ผม ผมว่าอันนี้อ่ะดีนะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ เฮ้ย นี่ดีมันต้องเริ่มมาแล้วมันมีของ เออ โล่งเตียนอย่างนั้นน่ะมันจะมีอะไร เออ เราก็ เออ นี่ดิ paper scrap metal แล้วก็อะไรอะเนื้อ แบบว่าเนื้อตากแห้งด้วยปะเนี่ย โอเค แล้วนี่แหละ stick ก็คือไม้ นะ มันต้องอย่างนี้ดิมันโอ้โหเริ่มมาไม่มีอะไรเลย ผมจะเล่นยังไงอะเนาะ ทุกคนคิดเหมือนกันนะ ใครคิดบ้าง โอ้ย เปิดมาก็มีกล้องวงจรปิด ชั้นไหนเอ่ย เฮ้ย เขากินอะไรอะ เลเหรอ ไม่น่าเลนะ น่าจะเลย เลย อันนี้เลยนะ ไม่ใช่เลเลย โอเค เราจะไม่ ไม่ ไม่ ไม่เอามือไปสู้กับปีศาจ เอาอีกแล้ว <laughs> มันมีตัว ไอ้พวกนี้อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมขึ้นไปทำความสะอาด เอ้ย ไม่ใช่ความสะอาด ขึ้นไปทำดูซิว่ามันสามารถคราฟอะไรได้บ้าง นี่คืออะไร อัปเกรด โอเค แต่เราต้องการอาวุธนะ ตอนเนี้ยอะไรก็ไม่ได้เลย ก็ต้องลงไปซัดไอ้ตัวนี้ก่อน พี่เบิ้ม เอาเลยมา เออ เอาเลย ซัดหน้ามัน เออ โห มันตีสี่ เอาตีหนึ่ง โอ้ย ตีสามเนะตีสามนอนหรือยัง ฮะ ไม่ใช่ คนละตี เออ ตีหนึ่งก็พอ โอ้ย คิดเข้า คุณจะตีโหดแรงไปถึงไหน เอ้ย turn เหรอ double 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 เออ เจ็บ เจ็บมาก เจ็บ เออ ใจยัง โอ้ย มันตี critical ติด โอ้ย miss Miss you miss you miss you ดีนัก อุ้ยได้ไข่ไข่ ไข่กับอหย่างเนาะนี่ฮิวโอ้ยฮิวเลือด สวย เออเลยอะถึงกับเออ มีปลานะครับ ขอบคุณมาก อาหารเยอะๆเลย การใช้ชีวิตของผมนั้นต้องการอาหารไง ลงไปอีก โอเค อุ้ย จดหมายอันเดิมใช่ไหม ไม่ใช่ นี่มัน newspaper แล้วทุกคน
ลายมือบนกระดาษชำระที่ไม่เท่ากัน พวกเขาไม่เคยหลับ พวกเขาไม่เคยกลัวสิ่งใดเลย พวกเขาไม่รู้ความเจ็บปวด พวกเขา มาหาเรา
อืม วี ไอ พี คีย์การ์ด นะ เรามานะตาเนี้ย กินอ่ากินอะไรให้มันแบบอุ้ย อันนี้ต้องทำต้องทำเมนูปะเมนูเด็ดไม่ได้เลย กินน้ำเปล่า ไม่เอา กินปลาดีกว่า เผื่อเราจะสลัดเผื่อจะสลัดขึ้นนะ อุ้ย อันนี้คือ there is another way I could try to get damage โอเค แล้วก็อย่าพึ่งแล้วกัน มีตะปูนะ อือ ตะปูนะ ต้องซ่อมตัวนี้ด้วย เดี๋ยวค่อยมาแล้วกัน ตอนนี้ถ้าจะซ่อมมันต้องอ่า เหมือนจะต้อง craft อันนี้นี่นี่นี่อันนี้ครับ อันนี้คือสิ่งที่เราเอ่อ generator นะฮะ ที่เราต้อง craft เมื่อกี้ ไม่งั้นชั้นนี้จะใช้ไฟไม่ได้ การที่ผมเดาก็ถูกต้องละ เออ ไม่มี key เหรอ ไม่มีประตู ประตูไม่มีแบบว่า key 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 อุ้ย ได้ของมาเพียบ ขอดูเพิ่มนะ อ่า อย่าเพิ่งเจออะไรนะ อะไรอะ คืออะไรวะ ของกินเหรอ บูด บูดหรือเปล่า ไป ลงไปชั้นล่างครับ พยายามไม่ถึงชั้นที่ เก้าสิบ <laughs> อันนี้อ๋อ he change of me on me เอ้ย เอ้ย ยังไง ไม้ อาวุธ ตี ตี ตีมาเลย ตี ตี ตีหน้ามัน <laughs> ตีหน้ามัน โอ้ย เอ้ย เดี๋ยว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  <laughs> กดผิด มือเมาส์มันไปโดน เมาส์มันไปโดน โอเค มันตีแล้วมันหนีอะประเด็นอะ หาห้องนี้ปะ ไม่ใช่ อุ้ย ไม่เจอยาเลยอะผสมพยาบาล อันนี้คืออะไรครับผม
ถูกตัดออกจากหนังสือพิมพ์ฉบับที่สี่ ผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวที่รู้จักการโจมตีของฆาตกรต่อเนื่อง ขณะนี้เจ้าหน้าที่ที่สืบสวนกำลังสอบสวนชายคนนี้ ตำรวจยังไม่ได้แถลงต่อสาธารณะ และข้อมูลเบื้องต้นระบุว่าฆาตกร ซึ่งบางคนเรียกว่าช่างเครื่อง มีอาการผิดปกติในการประมวลผลทางประสาทสัมผัส และเป็นโรคจิตประเภทที่พบไม่ค่อยบ่อย ทำให้เกิดการแยกตัวจากความเป็นจริงอย่างรุนแรง
อือหือ มาเจอไหม ไม่อันนี้ไม่เอา อันนี้มันสู้ไม่ได้ <laughs> เปลือง เปลืองพลังชีวิตมาก อุ้ย I'm hungry แล้ว ทุกคน พยายามหากินนม เฮ้ย เดี๋ยวนะ นมมันสามารถแบบ นี่ไง นมกับช็อกโกแลต มันจะเพิ่ม ยี่สิบสี่ เลยนะ เฮ้ย ถ้าเราเก็บไว้มันจะ มันจะดีนะ นะ ทุกคนว่าไหม กิน กิน กินไข่ กินไข่ เออ กิน ไป โอ้โห อันนี้ต้องซ่อมอีกแล้ว โอ้โห ตัวลำบากเลย เฮ้ย มือใครอ่ะ ชั้นที่เก้าสิบแล้วทุกคน มีด โอ้โห พระเจ้าช่วย ขอบคุณมาก ผมต้องการมีดจริงๆ ไป เราได้อาวุธแล้ว นี่คืออาวุธที่เราจะไปคราฟกันในวันนี้ แล้วเราจะกลับขึ้นไปข้างบนนะฮะ วิ่งเลย รัน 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 โอ้ย เหมือนจะหิว ต้องกินอะไรแล้วน่ะละ กินนม เก็บไว้ไม่ได้หรอ อันนี้ถ้ากินมันจะเป็นยังไงครับ อาจจะต้องแบบว่าเสีย เสียเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสียเลือดแปด ลองดู โอเค เฮ้ย ไม่เสียเลือดนะ ไม่เสียเลือด อันนี้ถึงไม่เสียเลือด ขึ้นไปครับ ไปทำวุธกัน ทุกคน ถึงไวมากครับ เหมือนโกหก นี่ ครับเลย เรียบร้อยอาวุธเราชิ้นแรก <laughs> เราขอมาเดิมอาวุธกันก่อนเลยแล้วกัน ก่อนที่เราจะไปหลับฝันดีปุยปุย แกต้องเป็นตัวที่ต้องโดนทดลองอ่ะนะ เอาล่ะฉันจะไม่ตี ฉันจะตีแบบไม่ต้องสังเกต ฉันตีเลย โอ้ย ตี โอ้ยพลาดได้ไง ตี เออ แปดเลย อุ้ย เอ้ย สวย damage แรงมาก แรง แรงมาก แรงมากแม่ อุ้ย ได้เหรียญมาทุกคน ได้เหรียญกับ coffee อะไรอะ นะ craft ได้แน่นอน แต่ว่าเราจะ craft ได้ไง เราเราต้องการนี้ <laughs> craft ไม่ได้นะ ไม่มีอะไรเลย โอ้ย กลับขึ้นไปนอนก่อนแล้วกันนะ sleep นอนหนึ่งชั่วโมงครับ ไป หลับฝันดี เรียบร้อยครับ ตื่นมาพร้อมกับเลือดบวก แต่เสียอาหารไปหน้าโทรมจัด โอเคนะครับผมก็สำหรับ part นี้ขอพักผ่อนไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับ SkyHill ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับมาเจอในคลิปหน้านะครับผม part นี้ขอพักผ่อนไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบายครับ